สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะคะ เข้าสู่การเรียนการสอนออนไลน์นะคะ พบกับคุณครูละคุณครูฟาดีละดอเลาะครูผู้ช่วยกศนอำเภอโคกโพธิ์นะคะ ซึ่งชั่วโมงนี้คุณครูจะมาสอนในรายวิชาสุขศึกษาพลศึกษาในหัวข้อการดูแลสุขภาพ นักศึกษาเคยได้ยินไหมคะ บทความที่ว่าสุขภาพดีไม่มีขายถ้าอยากได้ต้องทำเอง ดังนั้นการที่นักศึกษาจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง นักศึกษาก็จะต้องออกกำลังกาย และเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ วันนี้เรื่องการดูแลสุขภาพตามหลัก ห้า อ จะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะว่า การดูแลสุขภาพตามหลัก ห้า อ ประกอบประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ หนึ่งนะคะ อาหาร สอง อุจจาระ สาม อนามัย สี่ อารมณ์ และ ห้า อากาศนะคะ ซึ่งวันนี้คุณครูจะมาสอนในเรื่องอาหารกันก่อนนะคะ ว่าอาหารมีประโยชน์อย่างไร และมีความและมันเกี่ยวข้องกับการดูแลสุขภาพตามหลัก ห้า อ อย่างไรนะคะ อาหารหลัก ห้า หมู่ นักศึกษารู้ไหมคะว่า สิ่งที่นักศึกษารับประทานอยู่ทุกวัน อาหารที่นักศึกษารับประทานอยู่ทุกวัน มีความหมายว่าอย่างไร ดังนั้นเรามารู้ความหมายกันก่อนนะคะว่าอาหารหมายถึงอะไร อาหารก็คือสิ่งที่มนุษย์กินหรือว่าดื่มเข้าไปแล้ว ทำให้ ร่างกายได้รับประโยชน์และไม่มีพิษ และช่วยซ่อมแซมอวัยวะที่สึกหรอนะคะ และทำให้ขบวนการต่างๆในร่างกายดำเนินไปอย่างปกตินะคะ ซึ่งอาหารหลักห้าหมู่ หมู่ที่หนึ่งจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะ อ่า ก็คือโปรตีน โปรตีนได้มาจากไหน ก็ได้มาจากพวกนม ไข่ และเนื้อสัตว์ต่างๆ ถั่วนะคะ แล้วก็พวกเมล็ด แล้วก็งานะคะ ซึ่งนักศึกษาก็จะต้องรับประทานอาหารประเภทโปรตีนด้วย เพื่อจะช่วยให้ ร่างกายและร่างกายเจริญเติบโตนะคะ หมู่ที่สองนะคะ คือพวกคาร์โบไฮเดรตนะคะ ซึ่งได้มาจากไหนบ้าง ก็ได้มาจากข้าว แป้ง เผือก มัน น้ำตาลนะคะ ซึ่งคาร์โบไฮเดรตจะทำให้ ร่างกายเราได้รับพลังงานนะคะ ซึ่งนักศึกษาก็จำเป็นที่จะต้องรับอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตเหมือนกัน และหมู่ที่สามนะคะ ก็คือวิตามิน วิตามินก็ได้มาจากพวก ไหนคะ พวก ผลไม้นะคะ ผลไม้ต่างๆ อย่างเช่นกล้วย แอปเปิ้ล น้ำ หรือว่าผลหรือผลไม้ต่างๆนะคะ ซึ่งการที่ร่างกายเราได้รับวิตามินก็จะช่วยทำให้ร่างกายเราแข็งแรง และมีแรงต้านทานกับเชื้อโรคนะคะ อาหารหมู่ที่สี่นะคะ ก็คือพวกเกลือแร่ เกลือแร่ก็ได้จากพวกผักสีเขียว พวกผักต่างๆนะคะ ซึ่งการที่เรารับประทานอาหารประเภทเกลือแร่นี่นะคะ ก็จะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงเหมือนกันนะคะ อาหารหมู่ที่สี่นะคะ ก็คือพวกเกลือแร่ เกลือแร่ก็ได้จากหมู่สุดท้ายก็คือพวกไขมัน ไขมันก็ได้มาจากพวกไขมันสัตว์ ก็คือพวกน้ำมันหมู นะคะ แล้วก็ไขมันประเภทที่สองคือไขมันพืชก็ได้ก็ได้จากจากน้ำน้ำมันกะทิน้ำมันงานะคะนักศึกษาเข้าใจหรือยังนะคะว่าอาหารหลักห้าหมู่ประกอบไปด้วยหนึ่งมีอะไรบ้างคะโปรตีนสองคาร์โบไฮเดรตสามวิตามินสี่เกลือแร่และห้าคือไขมันนะคะซึ่งชั่วโมงนี้คุณครูได้สอนเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพตามหลักห้าอหัวข้อแรกก็คืออาหารนะคะซึ่งหัวข้อต่อไปเดี๋ยวครูจะมาสอนในเรื่องอตัวที่สองคืออุจจาระนะคะซึ่งชั่วโมงนี้คุณครูขอจบการรายงานแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ